สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ วันนี้ช่องเลยไปเลย แชนแนล ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ช่องเลยไปเลยก็มาแบ่งปันหวยละหวยรัฐบาลนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ มาแบ่งปันแนวทางนะคะ ขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางที่มาแบ่งปัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำทุกครั้งนะคะ หวยวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ ค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ มารับชมกันเลยค่ะสิบหก เดือนสี่นะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ รัฐบาลไทยนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวบนล่างนะคะ บนล่างโต๊ดนะคะบนล่างนะคะ บนล่างโต๊ดนะคะ สอง เก้า สี่นะคะ สองเก้าสี่ แปด เก้า แปดนะคะ หก เก้า แปด สอง เก้า สี่ แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะ สามตัวนะคะ สามตัวบนล่างโต๊ดนะคะ เรามาตัดสองตัวนะคะ ตัดสองตัวนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะ สองเก้านะคะแถมด้วย สามสอง สามห้านะคะ สามแปด สามสี่ ห้าสี่นะคะมัวไหม ห้าหก เจ็ดห้า ห้าเจ็ดนะคะพอดี นางก็ เขียนผิดเนาะสลับกันนะคะเราก็เขียนไปเลย กันไว้ด้วยนะคะกันไว้ด้วยนะคะสูตรนี้มีกันนะคะ หนึ่งหนึ่ง สองสองนะคะ แปดแปด เจ็ดเจ็ดนะคะ แปดแปดนี่เราตัดมานะคะ ตัดตัดมาตรงแปดเก้าแปดนะคะนางตัดมา แล้วอย่าลืมนะคะเก้าแปดนะคะ เก้าแปดด้วยนะคะ เก้าแปดด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ แคปไว้เลยนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกเดือนสี่หกสี่นะคะสามตัวบนนะคะสามตัวบนล่างโต๊ดนะคะ อย่าลืมนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ กันไว้ด้วยนะคะกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งควรมีผู้เด็กต่ำกว่าสิบแปดควรมีผู้ใหญ่แนะนำทุกครั้งนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มาเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ